เอ้ย คักแท้เนาะ เล่นน้ำแต่เช้าแท้สู ฮะ เอ้ย คัก เล่นน้ำแต่เช้าคัก หญ้าตายเบิด หญ้าปลูกไว้กินน่ะ เออ เย็นติ สบายบ่ พู้นน่ะ ข้าวอะ เล่นน้ำแล้วก็กินข้าว โอ้ เฮ้ย หมอบ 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 มุดดิ มุดน้ำดิ เออ คักสูเนี่ย เกียกตม ควายน้อยเกียกตมนี่ล่ะ เขาเอิ้นควายน้อยเกียกตม อิหยังล่ะเนี่ย คิงคาก เอ้ย เอาเบิ่งเลขดิ เบิ่งเลขคิงคากดิ โอ้ย คิงคากมันนี่กินควายอะ จอบควายอะ อันนี้ควายดอน ควายดอน เออ หางตีดินปุ๊บปุ๊บ อันนี้ 800,000 800,000 เล็ก อันนี้ จับเขานะ จับเขาควาย ให้จับเลยเด้อ อย่าซิดเด้อ โอ้ <laughs> นอนดีคัก เกียกน้ำ ขึ้นมา สูบ่หนาวบ่เดี๋ยวนี้ หน้าหนาวนะ บ่หนาวอ่ะ เออ